ห่างกันนะครับ
โอ้เก็บธงแล้วเว้ย อ้าว เก็บได้เลย ตัวยีเนี่ยเก็บไปเลย
เดี๋ยวครับขยับนิดนึง
นี่เดี๋ยวปุ๊บเลยนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเก็บ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่ตวง อ้าว
นัชนนท์เตียสมัยครับยิงให้กับศรีสุข คนแรก
เอาไปให้ถึงเต็มเพราะว่าประตูเป็นคนยิง
ครับผมพีดีครับ โอ้ก็โน้มลงมาแล้วก็ฮุบ เนี่ยลงเงี้ยเหรอ
พีท
ไป คนละทางครับจังหวะนี้ในวัดเจริญสุข ขึ้นนำครับ1-0ครับสำหรับศรีสุขคนแรกครับของ คอกควายครับผู้เล่นหมายเลข6ครับณัฐพลเจริญสุข
ไม่เชื่อช็อตนี้ชอบมากเลย ถ่ายได้แล้วเรื่อง
ก็ถือว่าจอมยิงลูกจุดโทษกันด้วยกันทั้งนั้นนะครับอยู่ที่
อ้าวเปลี่ยนประตูใหม่เหรอวะ
เหลี่ยมของผู้รักษาประตูนะครับ
คนเก้าเลยจะรับ
ดูครับไปถูกทางนะครับว่าแต่ว่าแกวางเท้าดีครับณัฐพลเจริญสุขเสมอกันที่1-1ผลที่2ครับผู้เล่นหมายเลข12ครับของศรีสุขครับมนตรียอด
ได้นะดูระยะ
ไม่ใช่ของ
ธรรม
ชอบอยู่แล้วแจ๊บ DSLR ไม่มีฟิล์ม กดชัตเตอร์ได้อย่างที่ต้องการ โดยไม่ต้องกลัวเปลืองฟิล์ม
อืม เอาอีกแหละลีลาอะไรอีกแหละ เข้า
เรียบร้อย
ไปทิศทางอีกครับ ขึ้นนำอีกครั้งครับ2-1
ครับ
เอาละครับคนที่2ครับของคอกควาย ผู้เล่นหมายเลข8ครับสุภชาติพจนา
รุ่นเลย ตั้งแต่กินน้ำน้ำนาวไอเลย น้ำ
ก็ถือว่ายิงกันดีทั้งสองทีมนะครับ
ชามะนาวในเซเว่น พอกินสองน้ำมันไอเลย
คู่นี้นะครับ
ก็ไอยาเลย
เข้า
ดูครับหลอกครับ เสมอกันที่2-2ครับ <laughs> คนที่3ครับ ประตูหอเองครับจักรินแก้วเอี่ยม
เสร็จแล้ว
ผู้เล่นหมายเลข11 นะครับสักกลินแก้วเอี่ยม
ไหนมึง
ไอเซฟไปก่อนได้เปรียบ
เรียบร้อย
ดูครับโอ้โหนี่วัดเจริญสุขวัดใจมุมเดียวครับ
มุมเดิมพุ่งไปทางเดิมเป๊ะ
โอ้ โห เอาละครับคนที่3นะครับเป็นผู้เล่นหมายเลข12ของข้อควายครับสุรศักดิ์จิตตายานะครับ
ฮะ โอ้โหเซฟไปจบเลย
เลิกเลย <laughs> ตันเลิกเลย
ยิงแค่สองลูกใช่ไหมลูกโทษอ่ะ เป็นคนที่สามคนที่ไม่รู้
เก็บไปแล้ว
โอ้โหปัดได้ครับแต่ว่าลูกมันแรงครับเสมอกันแล้วครับ3-3
แรง
ปัดได้ทั้งสองลูก
เอาแล้วครับมา
แต่ว่าบอลมันแรง
ตายแล้วเว้ย
โอ้โหอดรนทนไม่ได้เว้ยจตุพลอนันโทบอก
ยังไง
ผมมั่งเนี่ยนะ
กับเข้าตู
เอาละครับคนที่4นะครับคราวนี้พลาดกันไม่ได้แล้วนะครับนะฮะ
เอาแล้วเว้ยกดดันแล้ว
นะครับ ผู้เล่นหมายเลข4นะครับ
เอาเป็นประตู
พานุวิทย์บูชารัตกุลแล้วก็ดูครับเป็นเปลี่ยนผู้รักษาประตูจตุพลอนันโท
คนนี้ไม่เข้างานเข้าเลย กดดันนะเว้ย เดี๋ยว เรียบร้อย
ไม่ได้ขยับเลยครับโอ้โห ขึ้นนำอีกครั้งครับ4-3มานะครับกิตินันท์นิปทุมครับคนที่4นะครับ
ล็อกลูก
นี่แล้ว
ผู้เล่นหมายเลข7ของข้อควาย
เดี๋ยวที่โกแล้ว
ไม่เสียสีแดงเลย
ตอนนี้ความกดดันอยู่ที่สีม่วง
ตัวมันพอดีเลย โอ้โห
ยิงตรงตัวเลยครับ โอ้เสมอกันครับ แล้วมาครับคนที่
ถ้าผมขาเร็วนี้
5ผู้เล่นหมายเลข10นะครับเชษฐารัตน์กับของศรีสุข
แล้วเนี่ยยิงกันเข้า เบอร์10เนี่ย
เว้ย
อันนี้เยอะ ปกติว่า
เกมเลยเกมนี้ไม่เกม
นี่มันยิงขวาเข้าซ้าย
ดูครับมองเหลี่ยมเลยครับ คนที่5ครับของ ข้อควายอ้าวนะครับเป็นผู้เล่นหมายเลข
กดดันเว้ย
5จตุพลอนันโทครับ
เหมือนตอนใหม่เห็นได้ยินหลังเลยแล้วสาวแบบว่าปี
ไม่เข้า
ปีเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยครับเสมอกันครับ
กดชัตเตอร์ไม่ทันเลยกู
หมดแล้วว่ะ
ผมบอกแล้วยิงดีด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้งสองทีมนะครับคราวนี้เริ่มกดดันนะครับเลยครับเริ่มจะกดดันนะครับ สมใจใจวุฒิครับผู้เล่นหมายเลข3นะครับคนที่6
อธิบายคนหลังกดดัน
เบอร์สองเบอร์สามเนี่ยเป็นปีเป็นปี
<laughs> เออ
สมชายเจยุทธ
เข้า เรียบร้อย
เข้าไปครับ บอกแล้วครับยิงนี่ เสียบ
เข้าหน้าต่าง
เสาอย่างเดียวครับนะครับคนที่
แล้วยิงเข้าหน้าต่าง
6ของคอกควายผู้เล่นหมายเลข10ครับเชตพลตำนานวัน
ดูไม่ออก เพราะฝีไม้ลายมือผมไม่ออก
ใส่ต๊อก รับพรุ่งนี้ก็จบอ่ะ ใช่ ลงมันกดดัน
ดูครับโอ้โหเสียบสามเหลี่ยมครับอ้าวคราวนี้เหลือแต่เหลืองกับเหลืองแหละครับ เกี่ยงกันไม่ได้นะครับเหลืองกับเหลืองครับ คนที่7ครับเจริญเปลี่ยนสมัย <laughs> เอาละครับที่เกี่ยงกันไม่ได้นะครับเหลือเจริญกับนิวัฒน์นะครับทั้งสองทีมโอ้โห
แรงแล้ว
เอาละครับเซฟได้ครับโอ้โห นี่ครับอยู่ที่คนนี้ครับนี่ครับ อยู่ที่คนนี้ครับอยู่ที่คนนี้ครับนิวัฒน์เจริญสุขนะครับนี่ครับคนที่7เหมือนกันนะครับแล้วครับผู้รักษาประตูเหมือนกันนะครับ
ไอ้ตอง <laughs> ไอ้ตองจะหนัก
อ้าว ยังไม่ได้ครับ เอาละครับเริ่มกันใหม่ครับเอาครับคราวนี้มายูเทิร์นครับท่านผู้ชมที่เคารพยูเทิร์นนะครับเป็นการยูเทิร์นคนแรกครับเป็นนัทชนนเปลี่ยนสมัยครับเอาละครับดูครับ คนที่8นะครับ นัชนนท์
โหเป็นการที่บัคเทนเนอร์รู้ว่า มันบ้านใกล้เรือนเคียงอ่ะสองหมู่บ้านเนี้ย
ติดกันนั่นแหละก็เล่นด้วยกันนั่นแหละคือ เล่นสูสีกัน เข้า <laughs>
เกือบเซฟได้ครับแต่ว่าลูกมันแรงครับปิด